พร้อมไหมพูดไม่ได้เจอพี่เบิร์ดนานยาดมยาหม่องโอ้ยทุกอย่างพร้อมค่ะ มาถึงแล้ว โอ้ยดูสิเต็มไปหมดเลยเป็นหมื่นๆคนเลยนะคะเนี่ยวันนี้พิมพ์นั่งชั้น2ค่ะอ๋อเซาะลูกนิดนึงเมื่อ รอบก่อนนะคะ พิมพ์ยังอุ้มจันเจ้ามาเลยค่ะตอนนี้จันเจ้าเดินพาแม่มาค่ะเพราะว่าสแกนก็ไม่ค่อยจะเป็นนะคะออซ้อลูกอธิบายลูกฟังแต่ก่อนนะจำได้ไหมหม่าม้าพาไปนั่งตรงข้างหน้าเวทีเลยนะข้างล่างเลยลูกแล้วก็คุณยายอุ้มรอบนี้จองไม่ทันนะคะเต็มค่ะมาแล้วค่ะพี่เบิร์ดมาแล้ว เสียงอีแม่ก็จะแผดนิดนึงนะคะคุณแม่ขาดีใจค่ะคิดถึงมากนะคะพี่เบิร์ดหล่อเหมือนเดิมนะคะโหดู stage แบบใหญ่มาก ยอมใจอะยอมใจเลยจริงๆนะคะพี่เบิร์ดบอกพี่เบิร์ด64แล้วนะคะแต่บอกว่าเดินแบบทั่วเลยนะคะให้พวกเราได้เห็นชัดๆคิดถึงมากนะคะหล่อเหมือนเดิมตลกขำเหมือนเดิมค่ะนะคะดูแล้วก็คิดถึงวันเก่าๆนะ ไม่ไหวแล้วค่ะขอลุกนิดนึงนะคะอาจจะได้ยินเสียงอีแม่แหกปากตอนนี้ลูกเต้าไม่สนแล้วค่ะนะคะขอโยกนิดนึงนะคะ โอ๊ยคิดถึงนะคะ Love with you too much พี่ขี้หนู everything คิดถึงมากจ้ะนะคะ แขกรับเชิญท่านแรกมาแล้วค่ะ Polycat ค่ะอันนี้ลูกสาวก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเขาชอบวงนี้มากนะคะก็ถูกใจค่ะนะคะมากับคุณแม่ได้ดูพี่เบิร์ดด้วยแล้วก็ได้ดู Polycat ด้วยนะคะ แอบยิ้มกุ้มกิ่มนะคะไม่ค่อยแสดงออกเหมือนแม่นะคะค่ะส่วนอีแม่ก็ร้องได้อยู่นะคะ พี่นา Polycat แม่ยังร้องได้ลูกบอกเบาๆมาเบาๆได้ลูกเราต้องมีส่วนร่วมให้คุ้มกับค่าบัตรนะลูกนะเอาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกไม่มีใครเขาสนใจใครนะเต็มที่เลยลูกนะคะลูกก็ตบมือเบาๆนะคะสะกิดเบาๆค่ะ แม่ลองได้อยู่แม่ลองได้อยู่นะคะ เดี๋ยวต้องแต่งตัวแนวพี่ณแล้วล่ะอ๋อป้า กางเกงเนี่ยได้อยู่เดี๋ยวไปหาเสื้อกับผ้าพันคอและต่างหูชอบมากชอบมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้แล้วว่าลูกชอบมากเดี๋ยวมาม่าจะจัดให้นะคะ อาทิตย์หน้าเลยเดี๋ยวแม่แนววินเทจเลยลูก มีเยอะอยู่เสื้อแบบนี้ ต่อไปก็เป็นพี่สิงโตค่ะ สวยมากเลยนี่แบบพี่สิงโตบอกว่าให้ชูนะคะชู มือถือค่ะนี่ออกมาสวยแบบนี้เลยนะคะ เพราะค่ะโอ้ยพี่หนุ่มกะลาด้วยก็มีนะคะใช่โอ้โหอันนั้นเพราะเพราะจัดฟังสดเพราะจัดเพราะมากๆนะคะ ฟังแล้วอินเลยสนุกค่ะเก็บบรรยากาศมาหอมปากหอมคอนะคะก็ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ